เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมในคลิปการจัดอันดับเกมมือถือนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาจัดอันดับ 5 เกมมือถือภาพสวย และก็น่าเล่นนะครับก็ก่อนที่เราจะไปดูการจัดอันดับเกมเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนเลยกันนะครับ The Labyrinth of Ragnarok เกมมือถือ Ragnarok มาใหม่ที่จะให้เราเนี่ยสามารถไปจัดการ Monster MVP Boss Raid Dungeon Brawl เกมนี้จะมี dungeon มากมายหลากหลายแห่ง เราก็มาลองสำรวจ dungeon เขาวงกตที่เป็นเอกลักษณ์นี้กัน ตัวเกมจะทำให้เรานึกถึงเกม Ragnarok Online และเราจะสามารถพบกับงานต่างๆของ Ragnarok ได้ในเกมนี้ ถ้าสนใจเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดเกมนี้ได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ หลังจากดูสิ่งที่น่าสนใจไปแล้วนะครับ เราก็กลับมาที่เกมที่ 5 ของเรากันดีกว่าสำหรับเกมที่ 5 เนี่ยก็จะเป็นเกมที่มีชื่อว่า Rysen Dawn สำหรับเกมเกมนี้นะครับ เราก็จะได้รับบทบาทเป็นสตรีมเมอร์นะครับแนวกระโดดตึกนะครับหรือพูดง่ายๆเป็นแนว parkour นั่นเองนะครับแล้วก็ต้องถ่ายคลิปตัวเองนะครับผมลงไปใน stream นะครับก็ตัวเกมจะเน้นให้เราเนี่ยสามารถเล่นปีนป่ายกระโดดข้ามสิ่งต่างๆนะครับตามที่ภารกิจของตัวเกมเนี่ยมีมาให้นะครับถ้าเราทำเสร็จภารกิจเนี่ย quest มันก็จะสำเร็จก็จะสามารถเล่นด่านต่อๆไปได้ ซึ่งตัวเกมนะครับก็เป็นเกมมาใหม่ที่ทำออกมาได้ดีนะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยงามใช้ได้ มาต่อกันที่เกมที่ 4 กันเลยกับเกมที่มีชื่อว่า Hassle 1977 3D Multiplayer Open World Battle สำหรับเกมเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมมือถือแนว Open World ที่จะมีภาพมุมมองจากด้านบน โดยตัวเกมนะครับก็จะเน้นให้เราเนี่ย PvP กับผู้เล่นคนอื่นนะครับในโลกที่เป็น Open World ของตัวเกม เราจะสามารถหาอาวุธต่างๆ ได้นะครับแล้วก็ไปบู๊กับผู้เล่นคนอื่นที่อยู่ใน map เดียวกันกับเราจุดเด่นของตัวเกมเนี่ยก็จะเป็น Open World นะครับที่เราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเจอผู้เล่นต่างๆ มากมายนะครับอยู่ที่ว่าใครจะเจอกันก่อนและใครก็จะมีอุปกรณ์หรือว่าอาวุธที่ดีกว่ากันนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจใครอยากลองโหลดเล่นเกมนี้ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับชื่อเกมแล้วก็ลิงก์โหลดเกมจะอยู่ใต้คลิปนะ ต่อกันที่เกมที่ 3 นะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า Dream League Soccer 2021 นะครับ ก็จะเป็นเกม Dream League ภาคใหม่นะครับผมก็ใครที่เคยเล่นเกมฟุตบอลในมือถือเนี่ย ก็น่าจะรู้จักเกม Dream League กันดีอยู่แล้วนะครับ เพราะเกม Dream League เนี่ยเป็นเกมที่ออกมาทุกๆ ปีเลยนะครับ และแต่ละปีเนี่ยก็จะพัฒนาเรื่องภาพและก็กราฟิกได้สวยงามมากยิ่งขึ้น เช่นเดียวกับภาคที่ผมนำมาแนะนำในภาคปี 2021 นะครับ ก็จะเป็นภาคที่พวกกราฟิกอะไรต่างๆนะครับผมได้รับการอัปเกรดมากขึ้น จนภาพเนี่ยสวยพอที่จะไปสู้กับเกม PES หรือว่าเกม FIFA ในมือถือได้เลยนะครับ ก็ถ้าใครที่เป็นคนที่ชอบเกมฟุตบอลในมือถือเนี่ยก็อย่าพลาดเกมเกมนี้เลยนะครับ มากันที่เกมที่ 2 นะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า Misk School Quest สำหรับเกมที่ 2 เกมนี้นะครับ ก็จะเป็นเกมแนวแอคชั่นที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่เลยนะครับ โดยตัวเกมเนี่ยก็จะเล่าเนื้อเรื่องไปในช่วงปี 3020 นะครับ จะเป็นในโลกอนาคตที่มนุษย์เนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ไฮเทคเต็มไปหมดแล้วนะครับ โดยตัวเกมเนี่ยก็จะมี quest ให้เราทำส่วนใหญ่ก็จะเป็น quest ในการเตะต่อยแล้วก็ต่อสู้ยิงลำแสงใส่พวกศัตรูนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมแอคชั่นที่มันมากๆ ใครที่ไม่อยากพลาดเกมแอคชั่นมันๆแบบนี้เนี่ยผมก็อยากจะแนะนำให้ไปลองโหลดมาเล่นดูนะครับ และก็มากันที่เกมที่1นะครับจะเป็นเกมที่มีชื่อว่า Battle Ops สำหรับเกม Battle Ops เกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมมือถือ FPS มาใหม่ภาพสวยนะครับโดยตัวเกมก็จะมีทั้งโหมด Story ให้เราเล่นนะครับจะมีโหมดการวางบอมให้เราเล่น แล้วก็ยังมีโหมดออฟไลน์ multiplayer ในการที่เอาไว้เล่นออฟไลน์คนเดียวได้อีกด้วยนะก็ถือเป็นหนึ่งเกมแนว FPS ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะภายในตัวเกมเนี่ยก็จะมีอาวุธปืนสวยๆมากมายนะครับที่จะมาพร้อมกับ skin ที่จะทำให้เราเสียเงินกันแบบง่ายๆเลยนะครับก็ขอฝากไว้หนึ่งเกมแล้วกันใครที่กำลังมองหาเกมแนว FPS ยิงกันมันๆภาพสวยๆเนี่ยก็อย่าพลาดเกมนี้เลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิป 5 เกมมือถือภาพสวยน่าเล่นนะครับก็ถ้าท่านผู้ชมคนไหนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วอยากได้ชื่อเกม แล้วก็ลิงก์โหลดเกมนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับทั้งชื่อเกมแล้วก็ลิงก์โหลดเกมเนี่ยผมจะทิ้งเอาไว้ให้ใต้คลิปนะครับสามารถกดดาวน์โหลดเข้าไปนะครับผมมันก็จะเด้งไปหน้า Google Play Store หรือว่า App Store ของท่านผู้ชมได้เลยนะแล้วก็สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งแล้วก็เล่นได้ตามปกติ แต่ว่าอาจจะมีบางเกมนะครับที่จะไม่สามารถดาวน์โหลดได้ทางฝั่งของ iOS เพราะว่ามันยังไม่ได้ลงทางฝั่งของ App Store นะผมก็เลยหาลิงก์ดาวน์โหลดให้ไม่ได้นะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปจัดอันดับคลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ